สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิว Ranger ตัวแจกฟรีนะครับฮิซุยไฮเปอร์แม็กซ์ P100 เรียบร้อยนะครับ ตามรูปนี้นะ บอกไปแล้วนะครับว่า ID หลักรอบนี้ผม drop น้อยมากๆนะครับช่วงวันแรกๆนี่วันละ0ถึง1ตัวนะตารางเริ่มดีขึ้นครับเริ่มมีวันละ2ตัวบ้าง3ตัวบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อันนี้คือเรียกได้ว่าวิ่งล้วนๆเลยนะครับวิ่งไปเกือบ6ล้าน7นะครับก็ได้มาเยอะนะครับรวมกับตัวเกมแจกผมว่าน่าจะมีสัก 16-17 ชุดได้นะที่เหลือนี่ก็เป็นการ drop เองนะครับรอบนี้ผมไม่ได้มีการรีด่านนะก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะครับหมดขนนกไปเนี่ยน่าจะเกือบ 20,000 อยู่เหมือนกันคือค่อนข้างลงทุนนะแต่ไม่ซีเรียสนะผมอยากจะรีวิวให้ดูนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตัวฮิซุยนะครับรอบนี้นะครับ skill buff หน้าป้อมน่าสนใจอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันพอจะเอาไปเล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนคือระดับของมันก็ยังเป็น Ranger ตัวแจกฟรีอยู่นะแต่นะครับพอ max ปุ๊บเนี่ยพอใส่เกียร์ดีๆสักนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับอาตีกับ Ranger สัก4ตัวนะแล้วเดี๋ยวลองไปเล่น PVP ดูนะครับวันนี้ปิดลีกพอดีนะครับว่ามันจะเล่นได้ดีแค่ไหนไม่รู้เหมือนกันนะโอเคนะครับมาดูกันที่ status นิดนึงนะครับฮิซุยเป็นว่องไวไม้นะครับคือทั้งสายแล้วก็ธาตุเนี่ยมันแจ่มเลยนะในส่วนของพลังโจมตีกายเดิมครับเวล140เนี่ยประมาณ 330,000นะครับ max นี่ก็เกือบ 630,000คือพอ max เนี่ยเฮ้ยอันนี้ดูได้อยู่นะในส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140ล้าน6คือแบบโอ้โหน้อยมากแต่พอ max ปุ๊บ3ล้านเนี่ยก็พอๆกับพวกเวล140อันนี้ก็รับได้อยู่นะ พอ max ปุ๊บเนี่ยโอเคครับดูดีขึ้นนะครับตำแหน่งยืนอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะ160ก็เป็นกลุ่มข้างหน้านะครับความเร็วในการเคลื่อนที่68นี่ก็ค่อนข้างไปทางช้าแล้วนะความเร็วในการโจมตีก็ต่ำนะครับค่อนข้างไปทางต่ำนะ cooldown Ranger ก็ไม่ปกตินะครับ17 วินะแต่ว่า max นะครับก็เหลือ 8.5 นะครับผ่านครึ่งนั่นเองนะและถ้าถือว่าใช้น้อยนะครับ 1,000 กับอีก50สมมุติเก็บสมบัติเต็มก็หักไป9เปอร์นะครับก็เหลือประมาณ955แล้วก็ buff ลดแร่เฉพาะเดือนนี้นะครับ30 เปอร์นะครับใช้หน้าจริงก็น่าจะเหลือประมาณ660 กว่าอยู่ประมาณนี้แบบไม่ใส่เกียร์ลดแร่นะก็ได้อยู่นะครับ skill หนึ่งครับ buff หน้าป้อมเฉยเลยนะเรียกคิราระนะครับ ฮิวเลือดนะครับเกราะเลือดแล้วก็ buff วิ่งคือแบบเฮ้ยดูดีเลยว่ะคือเป็น skill ที่ดีด้วยนะฮิวเลือดเกราะเลือด buff วิ่งนะครับแถม buff หน้าป้อมนะและก็กว้างถึง320 จุด cooldown skill 12 วิครับพอ buff หน้าป้อมเนี่ย Ranger ครับก็จะ buff 2ที่ติดส่วนใหญ่จะ buff 2ที่ติดนะยกเว้นว่าศัตรูเนี่ยเข้ามาบีบนะครับมันอาจจะเปลี่ยนเป็น skill อีก skill หนึ่งได้นะอันนี้เป็นอัลกอริทึมของตัวเกมนะแต่อย่างน้อยเนี่ยไอ้ buff เนี้ยป้องกันเอาไว้เฉยๆเนี่ยก็แจ่มแล้วนะทั้งฮิวเลือดเกราะเลือดนะครับแล้วก็ buff วิ่งนะครับ ส่วน skill 2นะครับ damage ปกติแล้วก็ damage พิษ แต่ว่าค่าตีไกลเดิมมันต่ำไปนะแล้วก็มีการยกเลิกการฮิวเลือดของศัตรูนะครับไม่ทะลุนะก็ไม่ต้องคิดเยอะนะครับตัวนี้คงจะเน้น skill 1เป็นหลักนะครับ skill 2กว้าง250จุด cooldown skill ultra 12 hyper 9นะครับความสามารถ hyper ฟื้นฟูแร่ธาตุนะเมื่อตายปุ๊บเนี่ยอันนี้คือติด 100% นะครับแต่ว่าแร่ที่ได้คืนมา 75 เปอร์ตัวนี้แร่ก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับการใส่เกียร์ก็เซตคริสต์มาสไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะหรือแบบไม่ต้องใส่เกียร์รถแรกก็ได้ครับเพราะว่าเดือนนี้นะครับใช้จริงน่าจะอยู่ประมาณ660กว่าก็ถือว่าน้อยแล้วนะเกียร์ผมใส่ตามนี้เลยครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับหลบ skill ต้าน skill พร้อม โอเคเดี๋ยวไปทดสอบกันที่ stage หลักดูก่อนนะอันนี้นิดนึงนะครับคือผู้เล่นที่อาจจะเพิ่งกลับมาเล่นนะครับจากช่วงแรกๆนะครับช่วงไหนก็ตามนะหรือเป็นผู้เล่นใหม่นะครับก็ส่วนใหญ่ผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ตรงนี้นะครับว่า Ranger ตัวแจกฟรีเนี่ยเมื่อนะครับจับนะครับร่างธรรมดานะครับครบ master นะครับสลับร่างเป็น ultra ก่อนเท่านั้นเนี่ยมันไม่ได้กบดำมาตั้งแต่ระบบ pass มาแล้วนะเขาแจกเป็นแต้ม point แทนนะครับ Ranger point แทนนะอันนี้คือไม่ได้ผิดปกตินะครับตัวเกมเขาปรับมาตั้งนานแล้วเพราะว่าเขาไปชดเชยกบแจกที่ส่วนอื่น ประมาณนี้อันนี้ buff หน้าป้อมนะแล้วก็วิ่งค่อนข้างจะไวครับคือ buff ไวนะ เนี่ยเอฟเฟกถือว่าไม่ได้ช้านะครับแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะ คิราระนะครับ นี่ damage อ่ะมาดูกันสักนิดนึงนะครับ คือพอ max ปุ๊บเนี่ยผมว่ามันก็ดูดีขึ้นนะ อย่างน้อยๆเนี่ยเน้นชนะธาตุเอาไว้ก่อนก็ได้เฮ้ยผมว่าดูหนักนะพอ max นะครับบวกกับใส่เกียร์ดีเนี่ย ก็อาจจะประมาณพวกสายพลังนั่นแหละที่แบบเน้นการปล่อยตัวเป็นจำนวนมาก damage ก็จะกลายเป็น damage สะสมนะครับหรือว่าเน้นชนะธาตุ ผมว่าดูดีมากนะ คือยังไงผมก็ทำอยู่แล้วนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger 4ตัวด้วยความที่ว่าระดับของ Ranger เนี่ยมันก็ยังเป็นตัวแจกฟรีอยู่นะฉะนั้นเนี่ยผมเอามาทดสอบกับธาตุน้ำแล้วกันนะ ก็จัดให้แบบเต็มๆเลยครับอ่ะมาเจอกับอินุยาชะที่ ID 2มาดูกันว่าจะสู้ได้ไหมผมว่ายากนะส่วนใหญ่เนี่ยเจออินุยาชะนะครับแม้ว่าจะชนะธาตุเนี่ยก็กินยากอยู่เหมือนกันนะ อินุยาชะเอาจริงก็ยังถือว่าใช้ได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีการโดนปรับนะครับคือมันออกมานานไม่ได้โดนปรับนะมันออกมานานเนี่ยก็จะเป็นตามนั้นไม่ได้มีการ buff ขึ้นมาเป็นพิเศษนะมีแค่การแก้ข้อมูลครับให้ Ranger ใช้แร่น้อยลงเป็นอย่างมากนะครับคือด้วย skill เดิมของเขาว่ามันดีอยู่แล้วไง เพื่อนอาจจะไม่มีอะไรมาก ให้เพื่อนตายไปก่อน น้ำจระเข้ครับเจออินุนะครับอันเนี้ยพอยิง cri นะครับสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่า มันก็ได้อยู่นะเอาจริงๆนะ พอ max ปุ๊บเนี่ยดูดีครับว่ากันตรงๆนะ เพื่อนไม่ตายสักทีหนึ่งนะครับทั้งบาวเมกลนะครับทั้งจระเข้ ถึกและเถื่อนเหลือเกิน สุดท้ายก็ตายนะ ตามที่เห็นนะครับอันนี้ผมไม่เล่นใหม่นะเดี๋ยวเพื่อนออกมากันเต็มไปหมดอีกนะครับ เนี่ยดูนะครับว่าอินุยาชาเนี่ยบอกไปแล้วนะครับว่ามันยิงไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่มันทะลุอมตะนะมีคนถามว่าสรุปทะลุไหมเนี่ยอินุยาชาทะลุนะครับรีวิวไปแล้วนะล่าสุดนะครับคือจริงๆก็ใช้ได้อยู่แหละเพียงแต่ว่าเน้นนะครับเน้นไปที่ชนะธาตุเป็นหลัก ด้วยความที่ skill นะครับแล้วก็ status ที่แบบไม่เก่าเลยเหมือนเป็น status ตัวในอนาคตยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าการใช้งานก็จะเทียบกับตัวใหม่ๆไม่ได้อยู่แล้วนะก็จะเป็นการเน้นชนะธาตุนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยวิ่งก็ไวยืนก็กลุ่มข้างหน้าจริงๆก็ยังถึกอยู่ด้วยนะ มาเจอกับ โทวะ ID 3มาเจอกันเลยเดี๋ยวมาดูแต่โทวะมันบังคับข้ามนะ เดี๋ยวดูครับว่าจะสู้กับโทวะได้ดีแค่ไหนนะครับ คืออย่างที่บอกแหละระดับเป็นแค่ Ranger ตัวแจกฟรีนะครับก็คงจะเน้นชนะธาตุเป็นหลักถ้าจะหวังผลทาง damage นะซึ่งพอไปเล่นเป็นทีมเนี่ยก็คาดหวังอะไรยากนะเนื่องจากว่ามันตีไม่ทะลุอมตะดูนะโทวะมีอมตะนะแบบนี้โทวะก็จะยืนได้นานซึ่งโทวะบอกไปแล้วนะครับว่ามีค่าแฝงพิเศษที่ค่อนข้างสูงมากนะครับในเดือนนี้นะข้ามเดือนไปแล้วรอลุ้นกันว่า มันจะยังปกติอยู่ไหม ก็บอกไปแล้วแหละว่าหลายตัว เวลาข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยมันโดนปรับแล้วมันอาจจะยังเก่งอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็โดนลดระดับลงมาแต่ว่า ก็ยังใช้ได้อยู่รอดูแล้วกันนะรอให้มันข้ามเดือนไปก่อนนะครับคือเดือนนี้คือผมจะบอกแบบนี้ว่า Ranger ตัวไหนที่ตัวเกมเขาใส่ค่าแฝงเป็นพิเศษคือเก่งเป็นพิเศษตั้งแต่วันแรกสุดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยข้ามเดือนไปแล้วก็จะยังเก่งเหมือนเดิม ประมาณนี้ เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะ อันนี้ครับโอ้โหไปยืนคุยกันหน้าป้อมนะครับ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะติดอมตะกับเกราะเลือดนะครับ นี่เมื่อกี้ห่างกันเลยนะต่างกันเลยนะครับ พอมีอมตะปุ๊บนะครับ นี่โทวะอย่างที่บอกแหละนะครับคือเอาไปเล่น stage วิ่งเนี่ย ผมเล่นระดับยากเนี่ยไม่ค่อยตายให้เห็นน้อยมากวิ่งจนจบรอบตลอดนะ ทางที่นิ้วทิพย์นะครับไม่ได้แบบกะจังหวะการปล่อยตัวนะ คือแกค่อนข้างจะโกงมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อยากให้ลองเปิดให้ได้ดูนะ แนะนำไปแล้วครับเมื่อเช้าเปิดตัวกาชาลองไปดูคลิปกันได้นะครับชอบ Ranger เปิด Ranger ครับชอบเกียร์เปิดเกียร์นะครับเอาตั๋วเปิด Ranger เอา ruby เปิดเกียร์นะครับ step ง่ายๆนะ เจอแบบง่ายๆดูบ้าง ถ้า แพ้นะครับไม่แพ้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าชนะธาตุต้องยิงแตกกระจุยเพราะว่าผมคัดตัวที่ปัจจุบันถือว่าก็เปราะบางแล้วนะครับจริงๆ skill ยังดูดีอยู่นะ อันนี้โดนยิง cri ไปดอกเดียวแตกอันนี้โดนแตกโดนแตกอย่างเดียวนะครับ นี่เห็นเป็นผู้หญิงนี่แตกใหญ่เลยไม่ใช่ยิงเข้า ไปคิดอะไรเบอร์นั้นนี่อายนี่ไม่ค่อยไหวแล้ว จริงๆ skill ดูดีนะตัวอายนะครับ แต่พอเล่นเนี่ยก็ต้องหวังพึ่งเล่นเป็นทีมเดียวๆมักจะเป็นแบบนี้แหละ Ranger หลายตัวนะ มาเดี่ยวนี่ไม่ไหวแล้วนะ เหนื่อยครับต้องเล่นเป็นทีมให้ตัวอื่นช่วยป้องกันนะครับอันนี้คือชัดเจนนะ ว่าเมื่อเจอ Ranger ชนะธาตุประเภทเปราะบางเราจะหวังแค่นั้นแหละนะครับ แต่ผมแนะนำว่าหวัง skill หนึ่ง skill เดียวก็พอนะ buff หน้าป้อมนะครับเข้าตำแหน่งก็อาจจะ buff อีกทีหนึ่งนะฮิวเลือดกับเกราะเลือดนะครับสุดท้าย ID 6เจอชินจังลองเจอ ตัวเก่งๆดูบ้างอาจจะชินจังก็ไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นะ ก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ชนะธาตุนะต้องโดนยิง cri สักดอกสองดอกแล้วหายเกลี้ยง นี่เปี้ยงยิงไปละนะครับลดไปครึ่งหนึ่งลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ นี่หายชัดเจน โอ้โหแร่เด้ง 1,000 เด้งตลอดครับปล่อยมา2ตัว3ตัวเด้งตลอดครับ กดผิดเลยครับกดผิดมันซะเลยนะครับ ไม่เหมือนโทวะนะโทวะนี่คือจะยังติดน้อยนะครับเป็นความสามารถเดียวกันนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาปรับนะครับ ก็น่าจะดูดีขึ้นนั่นแหละคือเปิดให้ได้ก่อนนะหลักๆก็คือโทวะกับเซซึนะนะครับด้วยความสามารถ hyper เนี่ย มันใช้ได้ยาวแน่ๆนะ ดูครับ เน้นชนะธาตุแต่เล่นเป็นทีมอย่างที่บอกแหละเจออมตะเจออะไรอย่างเงี้ยก็ยิงไม่เข้านะครับเนื่องจากว่า Ranger นะครับไม่ได้ทะลุ ก็หวังผลการ buff เป็นหลักเดี๋ยวลองไปเล่น PVP ดีกว่า อันนี้เราทดสอบเบาๆนะ ว่าหลักการมันเป็นประมาณนี้ครับคือ Ranger นะครับระดับก็คือเป็นตัวฟรีนั่นแหละอย่าไปคิดอะไรเยอะมาลองเล่น PVP ครับ กำลังจะขึ้น Master 2โอ้โห ไหวไหมเนี่ยไม้เต็มไปหมดเลยลองดูครับลองดูครับคือเราก็ไม่ได้คาดหวังให้มันเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะ เอามาช่วย buff นะครับ มาช่วย buff เป็นหลักเดี๋ยวดูว่าจะได้ไหม โอเคอย่างน้อยนะครับก็ buff กลุ่มนะได้นะ buff ให้โทวะนะครับ โอเคมาดูกันครับเราจะดูคิราระนะครับคิราระออกมาเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ Ranger ถือว่าก็ยืนในกลุ่มข้างหน้านั่นแหละ แต่ว่าเราให้มันปล่อยตัวหน้าป้อมนะ skill มันจะได้ครอบคลุมนะครับ ดันเขาได้อยู่ครับโอเคมา ลุยเลยครับ โอ้โหแร่ 1,000 พี่เด้งยับเลยครับ จินดังใช่ไหม จินดังฮิมาริมาคู่ครับ เนี่ยเราก็หวังผลนะว่าอนาคตเนี่ยคู่นะครับโทวะเซซึนะเนี่ยจะติดแบบนี้ด้วยแบบปล่อยตัวมาเยอะๆนะครับเอาแค่แบบปล่อยตัวมา 2-3 ตัวแล้วติด1ทีเนี่ยผมว่าแจ่มมากนะเพราะว่าเพิ่ม 1,000 นี่ไม่ธรรมดานะครับ วิธีแก้ก็อย่างที่บอกแหละต้องฆ่า Ranger ให้ได้นะครับ ฆ่าตัวไหนก็ได้นะเพื่อที่จะให้ได้แร่เด้งคืนมานะครับ แล้วก็ไปปล่อยตัวนะผมถึงบอกว่าตัว damage ค่อนข้างสำคัญนะครับในลีกเริ่มต้นนะลีกเริ่มต้นเนี่ยเอาซัด damage กันรัวๆเนี่ยเดี๋ยวมันได้แร่เด้งมานะครับแต่ลีกสูงๆเนี่ย ทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับเขาโหดอยู่แล้วนะก็จะเน้นเป็นการปล่อยตัวนะครับมาทีมนี้ตัวบินอีกแล้ว แต่ว่าผมเริ่มจะกลัวลดน้อยลงใช้คำนี้ดีกว่าก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะคือ ID หลักนะครับผมได้เกียร์ โจมตีธรรมดาโดนแน่นอนครับก็ไปใส่ตัวกันบินเลยครับพอเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เอามาใส่ตัวกันบินดีกว่านะครับเพราะว่าตัวบินเนี่ยมีไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับที่มันมีอมตะนะ ถ้าอมตะหลุดเมื่อไหร่ก็โดนยิงแตกได้เลยนะครับอันนี้โดนยิงคลิไป1ดอก2ดอกกระเด็นละ3ดอกตายนี่ตามนี้ ดูดีขึ้นนะครับ สำหรับเกียร์นะโจมตีธรรมดาโดนแน่นอนครับไม่บังคับทะลุอมตะนะเหมือนเกียร์ออก skill โดนแน่นอนครับไม่บังคับทะลุอมตะนะครับแต่ว่าอันนี้มันยิงตัวบินไงคือตัวบินมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ มี อมตะนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าดันออกได้ไหมคีแล้วละโอ้โหมียิงรู้ยิงเข้าไหมโอ้ยไม่เป็นไรการบิน การบินเอาอยู่นะ โอ้โหป้อมรถแบบเลือดหวบเหลือเกิน โทวะพานำไป นี่ครับโอ้โหฮิซุย โอ้โหถ้ามีอมตะก็จะดีนะ ทีมผม เดี๋ยวก่อนนะเหมือนจะไม่มีอมตะนะครับมีแค่ตัวของ มีโทวะตัวเดียวนะครับที่เป็นอมตะแต่ว่าโทวะมันข้ามไปนู่นนะบางทีก็อาจจะบัฟไม่ถึงก็ได้นะครับ เนี่ยคือเล่นให้ดูนะคือก่อนหน้านี้ก็จะมีน้องๆถามเข้ามาว่าพี่ไม่มีอมตะเล่นได้หรือเปล่าถามว่าเล่นได้นะครับก็เล่นได้แต่ก็มีความเสี่ยงเพราะว่า Ranger ตัวที่ ยิงธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยมีอมตะเอาไว้ก่อนอย่างน้อยหนึ่งตัวนะโดยปกติผมใช้บราวโยมินะครับ แล้วนี้คือทดสอบนะครับว่า ตัวของเจ้าฮิซุยนะครับเป็นยังไงบ้าง วันนี้มีทั้งบินมีทั้ง เจ็ตแสงขอข้ามเจ็ตแสงมาก่อนแล้วกันนะ ถ้าไม่มีเจ็ตแสงนี่ผมว่าก็สู้ได้หมดนะ ยกเว้นแบบเจอเกียร์เทพจัดๆนะครับ โดยปกติเนี่ย Ranger ผมเปลี่ยน1ตำแหน่งเนี่ยบางทีมันอ่อนแอลงค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่นี้คือฮิซุยมาเดี๋ยวดูว่าจะอ่อนแอลงไหม มาดูกันครับ ส่วนตัวบินนะครับ damage นะครับก็จะลดน้อยลงอย่างมากนะเพราะว่าธาตุมัน แพ้นะครับ ไฟยิงไม้นะกบบินนะครับเป็นน้ำนะครับ ไม่ใช่ดิ ตัว หมากรุกเป็นไฟนะครับไปยิงน้ำนะครับก็แพ้นะครับแพ้ธาตุนะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นเป็นทาง skill เป็นหลักนะครับคือ cri ต้องยิงเยอะมากจริงๆแตกได้อยู่นะ ขึ้นอยู่กับเกียร์ของตัวบินเขานะครับ ตัวนี้มันไม่มี damage skill นะฉะนั้นเนี่ยสะท้อนไม่ได้นะครับ สะท้อนนิดนึงนะครับถ้าเป็น buff สะท้อนนะครับ buff สะท้อนจากภาคพื้นเนี่ย skill เนี่ยมันจะสะท้อนทาง skill นะแต่ถ้าเกิดเป็นเกียร์เนี่ยจะเป็นการสะท้อนตีธรรมดานะครับ นี่ไม่เหมือนกันนะ มันจะมีเกียร์นะครับที่เป็นค่าสะท้อนนะมันจะสะท้อนการตีธรรมดานะครับซึ่งก็ไปเลือกทั่วๆไปดีกว่า ยกเว้นแบบเราจะลองอะไรเป็นพิเศษทดสอบเป็นพิเศษอันนี้แล้วแต่นะครับ น้องๆมือใหม่มาเล่นกันเยอะนะตานูนตานี้ตานั่นคืออะไรครับไปดู playlist เกียร์เอานะครับเพราะว่าเวลาถามทีนี่เป็น combo คำถามเลยนะถามซ้ำๆแบบเยอะมากบางทีผมก็ ตอบไม่ไหว ขอนะ ไปดูคลิปกันสักนิดหนึ่งนะครับที่ playlist นะครับมือใหม่นะคำถามเยอะมากมายนะครับ ที่เป็นคำถามพื้นฐานอะ เอาผมไม่ค่อยกล้าตี เจ็ดแสงเท่าไหร่ขอหนีก่อนนะคลิปนี้ขอหนีก่อน นะครับ อันนี้ยังไง มาลองดู เพราะว่าเห็นบินนี่ <laughs> มีหวาดอยู่เหมือนกันนะ บินกบนะถ้าบินกบเนี่ยเริ่มจะหวาดอยู่เหมือนกันเพราะว่าคลิมันจะ ลด damage ไปเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าแพ้ธาตุนั่นเองนะก็จะเน้นเป็นการผลักนะครับคือเราไม่รู้เกียร์เขาไงเนี่ยตีไปเนี่ยไม่เห็นเกียร์ครับ เนี่ยปล่อยตัวมาเป็นโอ้โหขบวนรถไฟเลยพระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้โห ใจเย็นๆนะ แบบนี้โอเคหน่อย combo item มาแบบนี้ชอบเลยนะครับ บอทมาแบบนี้นี่ หวานเจี๊ยบเลย โอเคครับ เนี่ยคือแบบนี้นะครับตัวฮิซุยก็จะใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับเพราะว่า บางทีเวลาเราแบบพัดหลังผมจะใช้คำว่าพัดหลังเนี่ยแล้วเราไม่มีตัว buff วิ่งนะครับ ถ้าสมมติ Ranger ค่อยๆกระดึบไปทีนิดเนี่ย มันเสียเปรียบนะ เพราะว่าเราต้องไปกดหน้าป้อมเขาให้ได้อย่างรวดเร็วนะครับคือถ้าเกิดเรากดหน้าป้อมเขาไม่ได้เนี่ย บางทีเนี่ยเขากลุ่มไม่แตกนะครับแล้วก็ buff ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหยิงทะลุกระจุยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างฮิซุยแต่ว่า สู้ๆแล้วกันนะคืออย่างที่บอกครับว่าด้วยความที่ว่าฮิซุยเดือนนี้นะครับมัน28วันนะครับตี ไม่ตีดีกว่า นี่ รังเกียจ <laughs> รังเกียจนะ โอ้โหนี่ไม่ได้เจอนานมากครับโมมิยังเล่นอยู่นะ ไม่ตีนะครับ เจแสงไม่ตีนะครับนี่สังเกตผมหนีเจแสงนี่แบบว่า ชนะได้หมดจริงๆนะ ด้วยความที่ว่าตัวหลักของผมเนี่ยมันเป็นมืดจะเยอะนะครับ อันนี้เจ๊แสงเวล140อันนี้ลองดูนะครับ มาสุดท้าย นี่จับไปเล่นนะครับ ต้นมา3ขึ้นมา2นะ ก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่าอย่างน้อยๆนะครับก็ buff นั่นแหละนะครับ ฮิวเลือดเกาะเลือดครับ Ranger ก็ยืนได้นานขึ้นแน่นอนนะ คือพอไม่มีตัว buff อมตะสมมติผมตัดโทวะออกไปนะ Ranger ตัว heal เนี่ยแหละกับเกราะเลือดครับมันจะสำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าบางทีโดนยิงเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ตายทันทีนะครับ เกราะเลือดนะครับก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะ buff จากพลังชีวิตที่เหลืออยู่จริง Ranger พลังชีวิตเหลืออยู่จริงเท่าไหร่ก็คูณกับค่าเกราะเข้าไปนะครับ คือเหมือนข้อมูลล่าสุดเนี่ยมันจะมีการคำนวณแค่ buff ที่สูงที่สุดมาบางอย่างค่าบางอย่างต้องบอกแบบนี้นะมันจะไม่ได้นับทับซ้อนบางอย่างนะอันนี้เราก็ มันไม่มีการทดสอบหลักเหมือนสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้เรามี arena นะครับโอ้ยอะไรกันเนี่ยออกมาแบบเป็นขบวนครับยิงแตกยิงแตกนะครับ รอบนี้ดูทางจะไม่ไหวนะเจอทีมของจริงเข้าไปนะครับฮิซุยคาไว้ก่อน ยังมีอยู่นะฮิซุยยังอยู่ในกลุ่มนะครับ โอ้โหไม่ไหวทีมเขาโหดยอมแพ้ครับสถิติแตกเลยครับเจ็ดแสงเวล140โอ้โหพี่ เนี่ยเราหนีเจ็ดแสงมาตลอดนะเจอเวล140แล้วแบบว่าแตกเลยครับ เดี๋ยวขอชมเกียร์สักนิดหนึ่งคือ Ranger มันโหดอยู่แล้วล่ะนะครับลีกบนนี้นะครับ แพ้แล้วสถิติ โอ้โหปั้นมาตั้งแต่เพชร2นะที่เห็นนี่ตั้งแต่เพชร2นะเพราะว่าผมเองเนี่ยถ้าไม่ได้ทำคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้เล่น PVP นะครับฉะนั้นเนี่ยลีกมันจะแบบไปอยู่ตั้งแต่เพชร2แล้วก็ตีสะสมมาเรื่อยๆครับ คือคัดทีมตีเนี่ยก็จะหวานเจี๊ยบเลยนะครับอาเกียค่อนข้างจะโหด ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับ เราฮะโอ้โห ดูนะครับว่าเกียร์เนี่ยมันแบบยกระดับ Ranger นะครับคือ Ranger เขาดีอยู่แล้วล่ะนี่เราไม่ทันไปดูตัวนี้นะโอ้โหนี่ครับ พูดไม่ถูกเลยครับ จุกอกเลยทีเดียวคือเดี๋ยวนี้ บางทีดู Ranger นะครับ มันอาจจะวัดผลมากไม่ได้นะครับพอไปเห็นเกียร์นะครับอันนี้อัตราโจมตีโดยแน่นอน skill นะ มันก็จะใบหลังเมื่อกี้ก็เห็นแล้วล่ะนะครับว่าใบหลังแบบกระฉูดจริงๆนะ อ่ะบทสรุปวันนี้ ฮิซุยครับเอาใจช่วยนะขอให้เก็บให้ได้นะอันนี้แล้วแต่ความชอบนะเพราะผมบอกแล้วว่า ของผมเนี่ยจะวิ่งนะครับเพราะว่ารีด่านเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่ารีด่านแล้วมันจะได้ตัว drop เพิ่มเติมนะแล้วผมแบบไม่ได้เติมแล้วด้วยนะครับหลังๆเนี่ยผมก็เลยไม่ได้มีการรีด่านนะครับตั้งใจว่าเอาขนนกที่ได้มานะครับจากกิจกรรมด่านขนนกนี่แหละเอาไปวิ่งนะครับก็ ถือว่าคุ้ม นำไปเล่นสนุกสนานได้อยู่นะครับ ถ้า max เกียร์ดีนะครับผมว่า ลีกเพชรก็เล่นได้นะครับด้วยความที่ว่า skill buff หน้าป้อมนะครับ buff ค่อนข้างจะก็ไวนะไม่น่าเกลียดนะ หวังผล skill แรกอย่างเดียวพอนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าเก็บให้ max นะผมว่ามันช่วยทีมได้อยู่เหมือนกันนะก็จะเน้นเป็นทาง buff นะครับส่วนทาง damage ก็ตามที่เห็นละว่าถ้าเกิดเจอ buff ป้องกันก็ยิงไม่เข้าหรอกนะครับแล้วก็ damage ก็ไม่ได้หนักมากถ้าจะเน้นก็จะเน้น ชนะธาตุแค่นั้นเองนะครับ ข้อดีคือใช้แร่น้อยนะครับแล้วก็ความสามารถให้เปอร์เนี่ยเมื่อตายแล้วคือแร่มา 75% ก็ยังดีนะ ก็ถือว่าผ่านนะผมว่าผ่านนะครับถือว่าเป็นตัวฟรีนะครับตัวแรกในรอบ โอ้จะใช้คำว่ารอบกี่ปีเลยก็ไม่รู้นะเพราะว่าหลังๆเนี่ย ถ้านึกย้อนเนี่ยผมมองว่าตัวนกฮูกดูดีนะโอ้นกฮูกก็เป็นปีแล้วอยู่เหมือนกันนะนอกนั้นก็จะแบบกลางๆไม่ค่อยเก่งมีบางตัวแหละใช้ได้อยู่นะแต่ตัวนี้คือ skill พอ buff หน้าป้อมปุ๊บเนี่ยแล้วเป็น skill พื้นฐานที่ดีปุ๊บเนี่ยแจ่มเลยนะอ่ะสู้ๆแล้วกันขอให้เก็บให้ได้นะครับเป็น ไฮเปอร์ max P100 นะครับมันจะได้แบบใช้งานได้ดีขึ้นชัดเจนนะครับเอาโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ไปไล่เก็บกันเอานะครับอ่ะปิดดีครับ ขอให้ได้ Ranger ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะถ้าเปิดกาชานะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ